ส้ม พิชญ์ศุภญาสวัสดีค่ะ หากเจอผู้ชายเจ้าชู้ต้องทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนที่เราจะ มีสามีเราจะต้องคบกันใน step แรกก็คือคบกันเป็นแฟนกันใช่ไหมคะเราจะต้องรู้แล้วแหละค่ะว่าคบกันไปสักพักหนึ่งเรื่อยๆเราก็จะรู้เองว่า สันดานผู้ชายเขาจะเป็นประมาณไหนถ้าเราพบว่าเขามีความเจ้าชู้นะคะให้รีบถอยเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครที่จะเปลี่ยนผู้ชายเจ้าชู้ได้ นะคะ เพราะว่าความเจ้าชู้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาณ เวลาใดเวลาหนึ่งนะคะมันเกิดมานานแสนนานแล้วนะคะเขาได้สั่งสมความเจ้าชู้มามากพอแล้วฉะนั้นนะคะจากประสบการณ์ก็ ถามว่ามีผู้ชายมี ที่ผ่านมาก็เราก็มี แฟนที่เจ้าชู้เหมือนกันนะคะ ถามว่าเปลี่ยนเขาได้ไหมไม่มีทางค่ะ impossible คุณไม่มีทางเปลี่ยนใครได้เลยนะคะ มีอย่างเดียวก็คือ ทบทวนตัวเองแล้วก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองง่ายที่สุดนะคะถ้าจะคิดเปลี่ยนผู้ชายเจ้าชู้ไม่มีทางเปลี่ยนได้เลยค่ะ